สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผมสองสีแบบเจนนี่แบล็คพิงกันนะคะ เห็นหลายๆช่องเขาทำก็เฮ้ยอยากลองทำบ้างนะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะแบบว่าเฮ้ยเป็นเจนนี่ได้หรือเปล่าทุกคน จริงๆแล้วเขาก็แค่ปล่อยหน้านะ เป็นสีแบบออกขาวก็ได้ทองก็ได้แล้วแต่นะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเปลี่ยนไปเล่น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ นินจาก่อนนะ จับมือ ก็คือจะไม่ได้วงให้นะทุกคนลองไป ดูเอานะฮะจับมือ จับมือ อ่า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานินจามาอีกตัวหนึ่งนี่เห็นปะนี่มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน พอมันขึ้นเครื่องหมายคุยปุ๊บเราก็จับมือ อ่ามันจะได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าการทำแฝดนะจ๊ะ อืม แล้วก็จะได้แฝดมา ทรงผมเหมือนกันเสื้อผ้าเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยไปะเดี๋ยวเราก็ชวนแฝดแฝดผู้น้องเราคุยนะทุกคน คุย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 อ่ะเดี๋ยวเราก็จะจับเข้ามาทำผม อันนี้ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่ทำทรงผมแปลกๆ ถ้าอยากทำทรงผมแปลกๆก็ ให้แฝดเราอะทำผมอีกทรงหนึ่งนะ มันก็จะได้เป็นอีกทรง ก็คือมัน มันเคยสอนแล้วแหละอันนั้นอะอืม แต่อันนี้ก็จะมาทำแบบเอ้ยสองสีสามสีอะไรก็ว่าไป ใครอยากจะได้หลายสีก็ใส่เข้าไปหลายๆหัวนะทุกคน อ่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ นั่นก็คือพรมไปเอาพรมมานะจ๊ะทุกคน อ่ะกดกดคุยก่อน เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเอานั่ง อ่ะกดให้นั่ง เสร็จแล้วเราก็จะย่อตัวแฝดของเราให้มันเล็กลง เล็กเลยนะ เราจะได้แบบว่าเข้าร่างได้อะเออ แต่ไม่รู้ว่าถ้าทำเป็นแบบไม่มีหัวมันจะง่ายกว่าหรือเปล่า เพราะครั้งที่แล้วทำแบบไม่มีหัวนะทุกคน ทำแบบเอ้ยไม่มีหัว อันนั้นมันก็โอเคอยู่นะ อืมทำแบบไม่มีหัว แต่อันนี้ก็จะทำแบบมีหัวให้ตัวมันเล็กหน่อยนึง อ่ะ ถามว่าอันไหนยากกว่ากัน ก็พอๆกันนะ ถ้าเราทำแบบว่าเป็นกระสือใช่ไหมก็คือมีแค่หัวตัวมันก็ไม่ต้องเล็กต้องใหญ่อะไรเงี้ย เออ ตัวก็ปกติอ่ะ อืม พี่บอกว่าอันนั้นง่ายกว่าหรือเปล่า ใครเคยทำบ้าง ที่เปลี่ยนทรงผมเป็นทรงนู้นทรงเนี้ย เออ แล้วทำเป็นแบบหัวกระสือ เอามาสิงร่างเราอะเอามาเป็นสิงหัวเราอะเออ มันก็พอๆกันไหมอืม แต่เนี้ยคือดูมาจากเทคนิคของต่างประเทศนะเขาทำก็เอ้ย ลองทำดูบ้างดีกว่าเผื่อแบบว่า เอ้ย จะได้เทคนิคใหม่ๆในการเล่นนะ นี่เห็นป่ะ เออ ใช่ เห็นไหม เนี่ย เออ นี่มันก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม่รู้นะว่าหัวมันใหญ่กว่าหน้าเราหรือเปล่า คือเราก็ต้องดูด้วยนะว่า เอ้ย หัวใหญ่กว่าหน้า หน้าใหญ่กว่าหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะ ใครทำไปแล้วก็ดีใจด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ เหมือนเดิมที่เคยสอนสมัยนู้นเลยอ่ะ เออ ใช่ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่เปลี่ยนแค่สีผมเท่านั้นเอง ก็คือเห็นว่ามันฮิตก็เลย เฮ้ย ลองเอามาทำดูนะจ๊ะ อืม นี่อย่างเงี้ยหุยผมยาวด้วย เออ น่ารัก เห็นไหม นี่ อันนี้เหมือนตุ๊กตาบายเลยทุกคน หัวจะโตๆตัวจะเล็กๆ เอ้ย น่ารักน่ารัก เดี๋ยวทำร้านตุ๊กตาบายดีกว่า <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมพอเห็นแล้วแบบเอ้ยน่ารักเลยอะทำตามไปเรื่อยๆแหละ อุ้ม อุ้ม เสร็จแล้วแล้วก็เออเนี่ยเห็นว่าให้มันทำท่าแล้วเราจะสิงร่างเราแล้ว ใครไลน์มา ใครไลน์มา อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้มันสิงร่างเราก็ขอนิดนึง คือต้องทบทวนนิดนึง อ่ะ ไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุด เดี๋ยวหาก่อนลืม <laughs> ลืมทุกคน อ่า เนี่ยเห็นป่ะลูกศร เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับไปปรับมาก็ลองทำดูนะจ๊ะทุกคน นี่อ่ะ สิงร่างเราละ สิงร่างเราแล้ว ใครตามไม่ทันก็ไปค่อยๆดูนะ ค่อยๆกรอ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 เออใช่ มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะ รู้สึกว่าจะหน้าอ้วนไปหน่อยทุกคน <laughs> หน้าอ้วนไปหน่อยคือเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อกะปริมาณหน้าให้มันเท่ากันนะทุกคน ไม่งั้นมันก็จะแบบเอ้ยกลายเป็นแบบหน้าอ้วนตูมอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่เป็นไรผมมันจะดูยาวกว่า ดูสลวยกว่า หน้าใหญ่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ช่วงนี้กินเยอะอ้วนไม่อ้วนไปก็ไม่เป็นไรหรอกนี่เห็นว่าหน้ามันจะดูใหญ่กว่านิดนึง เออไม่เป็นไร แล้วก็ขยับไปขยับมาขยับให้มันได้แบบที่เราต้องการอ่ะทุกคน มันขยับได้อ่ะอ่ะ ง่ายๆคือมันขยับได้อ่ะ แล้วก็เลือกเอา เห็นป่ะ มันก็จะมีผมสองสี นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้นะ จะเอาเขียวเหลืองแดงม่วงส้มก็แล้วแต่ เอ้ยก็น่ารักดีนะทุกคนดูดิ อ่า ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยออกมา เพราะหน้ามันใหญ่เกินเดี๋ยวพี่ปอเปลี่ยน อันนี้พี่ปอเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะ พี่ปอก็เลือกสี ไม่รู้ว่าถ้าเป็นน้องๆอยากจะได้ผมสองสีอยากได้สีอะไร เออ ถ้าเลือกได้อยากได้สีอะไร เมื่อก่อนเขาฮิตอะไรนะขาวดำใช่ไหมเหมือนเจนนี่ใช่ไหมตอนนี้เขาจะฮิตสีอะไรอะสีเขียวแม่ก็เห็นคนทำเยอะนะ เขียวดำแม่ก็แดงแดงดำอะ เออ ก็เห็นคนทำเยอะนะ ใครทำบ้างช่วงปิดเทอมเนี้ย ใครทำผมสองสีบ้างบอกหน่อยซิ เออทำยากไหมไม่ยากนะ กัดเสร็จแล้วก็ลงสีเลยจ้า มันก็จะได้แล้ว เออสำหรับในเกมก็เอ้ยน่ารักดี นี่น่ารักไหมล่ะ เออ สีแดงไป สีแดงก็ดีนะ เขียว เอ้ยไม่ใช่ดำแดงก็สวยนะ เออ บางคนเห็นนะทำสีสายลุงอะทุกคน ใช่ไหม สีสายลุงเลยคือแบบหุย คนทำเขาก็เก่งเนาะทำได้ไงนะ ผมจริง ๆ นะ ผมจริง ๆ นะไหนในเกมยังไม่เคยเห็นใครทำสายลุงนะ เออ แต่ผมจริง ๆอะ ทำได้อยู่นะ เออ ประมาณนี้แหละ เห็นไหม ก็ขยับไปเรื่อยเปื่อย ให้มันแบบว่าเข้ากับหน้า หน้ากับหัวให้มันเข้ากันนะเวลาวิ่งแล้วให้มันดูแบบเอ้ยน่ารักแบ๊วๆนี่พี่ปอก็ขยับไปเรื่อยอะ อ่ะ เสร็จแล้วแหละประมาณนี้นะนะจ๊ะโอ๊ยสะอึกแล้วต้องไปกินน้ำแล้วแล้วทุกคน ก็ลองเอาไปเล่นไปทำดู ใครทำไม่ได้เดี๋ยวก็ <laughs> น่าจะได้แหละ น่าจะได้แหละนะ อืม ไปแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบาย